นี่ครับก่อนการ ประกอบแบตลิเธียมฟอสเฟต สามจุดสอง โวลต์นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับผมก็ทำการ เอามาชาร์จ balance เซลล์ก่อนนะครับ ให้มันมีความจุ แต่ละก้อนเท่าๆกันนะครับก็คือ นี่ครับ สามจุดหก โวลต์นะครับ ถ้ามาตรฐานก็ สามจุดสอง โวลต์นะครับถ้าชาร์จเต็มก็อยู่ที่ สามจุดหก โวลต์นะครับ แต่ละก้อนนะครับให้มี โวลต์ที่ สามจุดหก โวลต์ สามจุดหก โวลต์ทั้งหมดเท่าๆกันนะครับ แล้วก็เป็นการชาร์จ balance อันนี้ก็ต่อเป็นอนุกรมนะครับคือ อันนี้ขั้วลบขั้วลบนะครับขั้วลบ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 ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็อีกฝั่งนึงก็เป็นขั้วบวกนะครับ นี่ครับ วิธีการ ง่ายก็ผมก็เอาแม่เหล็กแรงสูงครับดูด เพื่อให้มันติดกับหน้าสัมผัสนี่ครับแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะได้ถอดและประกอบง่ายนะครับ แบตเราก็จะไม่มีร่องรอยด้วยนะครับนี่ครับเป็นแม่เหล็กนะครับแล้วก็แผ่นนิกเกิล นี่ครับ เอายาวๆไปเลยนะครับ ถ้ามีความจุเท่ากันแล้วเราก็เอามาประกอบแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นแผ่นนิกเกิลประกอบครับสปอต อันนี้เป็น แบตลิเธียมไอออนนะครับ มันสี่จุด อ๋อ สามจุดเจ็ดนะครับนี่ครับลิเธียมไอออน สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แต่ที่ผมประกอบไว้คืออันเก่าตัวนี้ก็คือ สิบสอง โวลต์นะครับ แต่อันใหม่ลิเธียมฟอสเฟตตัวนี้ผมจะประกอบอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็ จะอนุกรมกันสี่ สี่ก้อนนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ก้อนนะครับ ความจุอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ สองก้อนก็ สามหมื่น สี่ก้อนก็ หกหมื่น หกหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ก็หกสิบแอมป์นี่แหละครับ นี่ครับ จะกรอบประกอบเป็นแบต ยี่สิบสี่ โวลต์ หกสิบ แอมป์นะครับเดี๋ยวคอยมาชมกันนะครับ แต่ตอนนี้ชาร์จ balance ก่อนนะครับ รอติดตามผลงานตอนต่อไปครับ